สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมหรั่งพี่เป้าคนเซียนบอลนะครับ วันนี้ก็วันเสาร์ที่ 27 สิงหาคมนะครับ เหมือนเดิมครับ วันนี้ก็ฟุตบอลมีให้ลุ้นให้เชียร์กันมากมายนะครับ วันนี้ก็หยิบยกมา 1 คู่นะครับ เอามาฝากเพื่อนๆพี่น้องชาวเซียนบอลไว้พิจารณานะครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยครับ ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์ ฟุตบอลสไตล์ พี่หรั่งก็ แอดไลน์ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ แล้วก็ใครอยากได้ที่เด็ดเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้นะครับ ที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอครับ ไม่ต้องมีแอดนะครับ วันนี้ก็ หยิบยกคู่ลิเวอร์พูลครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธนะครับ คู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มครับ ตามเวลาบ้านเรานะครับ คู่นี้ ผลงาน 5 นัดหลังสุดที่พบกันนะครับ เป็นลิเวอร์พูลนะครับ เอาชนะได้หมดนะครับ นัดล่าสุดนี้ของลิเวอร์พูลนี่ก็แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไป1-2ครับ ผลงานโดยรวม ที่ผ่านมายังถือว่ายังทำได้ไม่ดีนะครับ แต่นัดนี้ก็จะเป็นนัด ที่ 4 ของฤดูกาลนะครับ ก็น่าจะมีการปรับ แท็กติก และก็น่าจะ เล่นดีขึ้นนะครับ และเกมนี้ได้เล่น ในบ้านในรังเหย้าตัวเองด้วยนะครับ คิดว่าน่าจะเอาชนะบอร์นมัธได้ไม่ยากนะครับ เนื่องจากบอร์นมัธก็ผลงานโดยรวมก็ยังทำได้ไม่ดีนะครับ เกมรับก็ยังเสียประตูง่ายกว่านะครับ ลิเวอร์พูลก็จะไม่มีดาวยิง อย่าง ดาร์วินนูนเยสนะครับ ที่ติดโทษแบนนะครับ นัดที่แพ้ให้กับแมนยูนะครับ ก็โดนใบแดงไปนะครับ ขออภัยนะครับ นัดก่อนหน้านะครับ ก็คาดว่าน่าจะใช้ ซาร่าฟิมิโนแล้วก็หลุยส์ดิอาร์ตนะครับ ลงล่าตะข่ายนะครับ ผู้เล่นบาดเจ็บก็ยังเป็นหน้าเดิมนะครับ ก็น่าจะใช้ชุด เดิมนะครับ ชุดที่แพ้กับ แมนยูมาแต่นัดนี้เล่นในบ้าน ก็แพ้ยากอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะเก็บสกอร์ได้เยอะนะครับสำหรับลิเวอร์พูลเวลาเล่นในบ้าน ดังนั้นนัดนี้จึง ให้เชียร์ลิเวอร์พูลมากกว่านะครับ น่าลุ้นน่าเชียร์ สกอร์ที่คาดก็ 3-0 ครับ เป็นลิเวอร์พูลนะครับ ที่เปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธไป 3-0 ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่รับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปทีเด็ดในแต่ละวันนะครับ และใครอยากได้ทีเด็ดเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้ครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ